ท่านมองอย่างไรครับกับการเสียชีวิตอย่างพิรุธของ พันตำรวจโทจันทร์ชัยสิทธิ์มองว่ามันมีความน่าพิรุธไหมหรือว่ามันเป็นการตัดสินใจหรือว่าเป็นการตัดสินใจฆ่าตัวตายของเขาเองหรือหรืออย่างไรครับ
คือข้อเรียกร้องของพันตำรวจโทจันทร์เนี่ยนะ มันเป็นข้อเรียกร้องนะที่ เป็นข้อเรียกร้องด้วยความสุจริตนะครับยุติธรรมเพื่อต้องการให้
อือฮึ ครับ
ระบบมันถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วไม่ใช่ข้อเรียกร้องส่วนตัวนะครับ
ครับ
ข้อเรียกร้องในฐานะที่เขาเป็นเลขาธิการสมาพันธ์นะพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องทำหน้าที่ถูกไหมฮะ
อือฮึ
นะก็ไม่ได้มามีผลประโยชน์ประโยชน์อะไรแต่อะไรส่วนตัวในเรื่องนี้เนี่ย ใช่ไหมทำไมพันตำรวจโทนุ่นพันตำรวจเอกไม่ไม่เป็นคนยื่นหนังสือล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ถึงมายื่นหนังสือ
ครับ
เมื่อยื่นหนังสือ เกิดทำไม
อือฮึ
เอ๊ะสาเหตุส่วนตัวก็ไม่มี
อืม
หนี้สินก็ไม่มีมาก่อนนะไอ้เรื่องบ่นที่จะมา
อือฮึ
เพื่อถูกผู้บัญชาบีบบังคับจะฆ่าตัวตายมันไม่เคยมีนะครับอยู่ดีๆก็มาผูกคอตายแล้วถ้าดูไปงั้นผมก็ดูลายเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
อือฮึครับ อือฮึ
มันไม่ใช่อยู่ดีมาผูกคอตายนี่บาดแผลเต็มตัวเลยหมดนะ
อืมครับ
ฟันเฟินอยู่อะไรก็แสดงว่าถูก ถูกซ้อมก่อน
อืม
นะครับก่อนที่จะตายเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะ
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ นะที่ต้องสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานแล้วตัวผู้กระทำความผิด มาลงโทษให้ได้นะครับ
ครับ
นะตามที่เห็นข่าวว่า คุณวัชระเพชรทองสสประชาธิปัตย์ นะไปยื่นเรียกร้องให้ ดี เอส ไอ เข้ามาทำการสอบสวนในเรื่องนี้ให้หมอความคิดเข้ามานะมันไม่ต้องหรอกนะครับมันเป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาเขาทำเขารับผิดชอบนั่นแหละถ้าถ้าทำไม่ได้ก็
ครับ อืม
ลาออกไปซะนะครับไม่งั้นก็ไปผูกคอตายซะนะครับ
อืมครับ ครับท่าน
นะ
ทำไมท่านถึงเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการผูกคอตายแต่น่าจะมีการซ้อมก่อนและมีการฆาตกรรมครับ
ไม่มีหรอกตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในรายละเอียดของการตายนี่ใช่ไหมแต่ดูหลักฐานที่แชร์มา
อืม
กันนะฮะทางไลน์ต่างๆนี่นะฮะผมก็เชื่อมั่นนะครับแล้วจากประสบการณ์เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันไม่มีทางหรอกที่พันตำรวจโทจันทร์
อืม
นะก็จะไปฆ่าตัวตายด้วยเหตุผลส่วนตัวเขาไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็มีการนะ อ่าวิ คาดอ่า จับเขาผูกคอตายนะซ้อมก่อนแล้วก็จับผูกคอตาย
ครับ
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับถ้าหากจะบอกว่าพันตำรวจโทจันทร์มีความเครียดจากการที่ได้ไปยื่นหนังสือในเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรี
มันไม่เครียดเราไม่เครียดหรอกนะถ้าเครียดมียื่นยื่นทำไมนะครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเขาต้องรู้ว่าเขาแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเขาต้องเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีจะต้องรับฟังความคิดเห็นนะของข้าราชการตำรวจซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเขาไม่เชื่อว่าจะจะมีนายกที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของเขาหรอกเพราะฉะนั้นเขาถึง
ครับ อืม อืม ครับ อืม
กล้าไปแสดงความคิดเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าผมเป็นตำรวจอยู่ตอนนี้ผมก็จะไปแสดงความคิดเห็น จะว่ายังไงล่ะ
ซึ่ง ก็ไม่น่าจะนำไปสู่การทำให้เขาเครียดและตัดตัดสินใจฆ่าตัวตายถูกไหมฮะถ้าถ้าดูจากประเด็นเรื่องของการไปยื่นหนังสือเนี่ย
ไม่ไม่มีหรอก ถ้าคุณคุณดูดิ
อืม
ในยุคอื่นๆที่ไม่ยุคปฏิวัติเนี่ยนะ
ครับ
นายอย่าว่าจะไปยื่นหนังสือเลยผมเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ยผมเป็นคนที่ฟ้องผู้บังคับบัญชามากที่สุดเลยผมไม่เห็นต้องฆ่าตัวตายเลยนะ
อืม
มีอดีตอธิบดีตำรวจคนไหนที่ไม่โดนผมฟ้องมั่งนะ
อืม <laughs> ครับ
นะครับเพราะผมเป็นนักสู้คนหนึ่งนะ
ฮะ
ถ้าผู้บัญชาทำไม่ถูกต้องผมก็ต้องต่อสู้ใช่ไหม
ถ้า ครับ ถ้ามองว่าการไปยื่นหนังสือ ของ พันตำรวจโทจันเนี่ยไปยื่นหนังสือแล้วและเพื่อที่จะให้มีการหันมาให้ความสำคัญกับข้อเรียกร้องก็เลยต้องเอาชีวิตเข้าแลกถ้าคิดในทฤษฎีนี้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ไม่ได้
เพราะเพราะอะไรครับ
นะ ไม่มีไม่ไม่มีเหตุไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสียสละถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
นะก็ มีครอบครัวมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
มีลูกมีเต้าอยู่นะต้องมาทำอะไรยังไม่มีเหตุผลเรื่องนี้หรอกนะครับ
อืม ครับ
แต่คุณชูวิทย์ไปติดคุกยังไม่เห็นยังหัวล่อล่าไม่ฆ่าตัวตายเลย
อืม ครับ
นะนี่ไปยื่นสือมาฆ่าตัวตายอยู่ที่ไหนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฮะ กลุ่มไหนหรือใครเป็นคนฆ่าถ้าอย่างนั้นท่านวิเคราะห์ว่ามันมันคืออะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของตำรวจนะซึ่งไม่มีกลุ่มไหนที่จะต้องเข้ามา
ไม่มีหรอก
มีผลประโยชน์ ต้องมาแย่งชิงผลประโยชน์หรือปัญหานี้มันก็เป็นเรื่องของตำรวจล้วนๆใช่ไหมฮะใครเสียประโยชน์จากข้อเรียกร้องนี้ครับ
ก็บ้านเมืองมันอยู่ยุคไหนล่ะ นะก่อนหน้านี้มันมีการฆ่าตัวตายมีการผูกคอตายมีการอ่าไก มีกระแสเลือดเป็นพิษบ้างไหม นะครับ
อืมอืม
ยุคก่อนๆมันไม่มีนี่นะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าไม่ต้องผมจะพูดแล้วเพราะผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะแต่ผมคิดว่าตำรวจทุกคนคนไทยทุกคนคิดเป็นนะครับ
อืม อืม
ว่าสาเหตุนี้ใคร เกิดจากการกระทำของใครนะครับ
อืม
ผมต้องเคยผมพูดชัดเจนถึงขนาดนั้นหรอกเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
อืม ครับครับ
แต่ถ้าผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ผมจะพูดได้ชัดเลยนะครับ
อืมอืม
นะแต่นี้ผมก็พูดก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าอะไรคืออะไร
ครับ ครับ ท่านคิดว่า
นะคุณจอมก็รู้ผมรู้
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
ฮะ ท่านคิดว่าถ้าหากว่า ตำรวจซึ่งเป็นเลขาของเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มในเรื่องของการเรียกร้องเรื่องนี้ต้องเสียชีวิตไปเนี่ยจะทำให้รัฐบาลหรือนายกหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดูอย่างจริงจังไหมครับ
เป็นผมเป็นนายกเองเนี่ยผมจะต้องดูแลและผมต้องรับผิดชอบแล้วผมจะต้องอ่า เอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้
อืม
เพราะอะไรเพราะนอกจากจะลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจโดยตรงนะตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ
อืม ครับ อืม
มาตราสิบเอ็ดนะครับ
อืม
นายกเป็นผู้บัญชาการตำรวจเป็นตำรวจตายนายกไม่สนใจเหรอ
อืม
นะครับ นะ
ครับ
นอกจากต้องสนใจต้องรับผิดชอบด้วยนะ
อืม ครับทีนี้ เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นเนี่ยพนักงานสอบสวนเจ็ดร้อยกว่าคนจะ ควรจะแสดงออกอย่างไรหรือควรจะแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรครับเพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่พันตำรวจโทจันทร์ไปยื่นหนังสือแน่ๆเนี่ย
คือข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับ มันมีวินัยเหมือนกับทหารก็มีวินัย
อืม อืม
นะตอนนี้นะปกครองโดยคสช.ถึงมีทหาร บางหน่วยบางกลุ่มบางเหล่าไม่ชอบนะครับ ก็ยังอยู่ต้องอยู่ในระเบียบวินัยใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นตำรวจก็เป็นข้าราชการ นะเหมือนกันนะแล้วก็จริงๆแล้วก็คือเครื่องเรียนมาจากโรงเรียนเตรียมทหาร นะสถาบันเดียวกันก่อนที่แยกเหล่ามาเป็นตำรวจก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่มีวินัยมากกว่าข้าราชการอื่นเพราะฉะนั้น
ครับ
จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยบางทีก็ไปเก่งนู่นเก่งนี่เก่งกับบ้านร้านช่องอะไรต่างๆแต่พอกับ ผู้บัญชาเนี่ยก็จะนิ่งเงียบก็อยู่ในระเบียบวินัยกัน
ครับ
แต่ในเรื่องนี้ผมถือว่าตำรวจนี่ถูกข่มเหงมากนะ
อืม
นะครับ นะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะยอมแหละนะควรจะต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนะครับ
อืม อืม
เรื่องวินัยเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้นะครับ
ครับ
เพราะการเรียกร้องหาความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องผิดวินัยนะครับ
อืม
นะ
อืม
เราเรียกออกมาเรียกร้องกับผู้บัญชาให้หาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้พนักงานสอบสวนต้องรวมตัวกันนะครับ
อืม ครับ
ถ้าผู้บัญชาหาตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้ผู้บัญชาต้องรับผิดชอบนะ
อืมครับ
เหมือนกับเอ้ยเวลาตำรวจสอบสวนจับผู้ร้ายไม่ได้ผู้บัญชาก็ยัง นะหาว่าตำรวจหย่อนสมรรถภาพหย่อนความสามารถไม่มีความสามารถย้ายมั่งอะไรต่างๆมั่งถูกไหมฮะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตำรวจตายก็ไปยื่นหนังสือเนี่ย
อืม
ฉบับนี้นะฮะ นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาผู้จัดการตำรวจในฐานะผู้บัญชา
อืม
นะแล้วคุณหรือคุณประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากนายกนะมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ คุณจะเอาหน้าไว้ไหนลูกน้องคุณถูก
อืม
เขาฆ่าตายอย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
คุณเอาหน้าไว้ไหน นะ
อืม
นะครับเป็นผมนะฆ่าตัวตายนะบอกตรง
อืม อืม
นะครับก็จับใครไม่ได้
<laughs> ครับ
นะฮะผมบอกเนี่ยพนักงานสอบสวนทุกคนให้เวลาคุณประวิตรคุณประยุทธ์เลย นะสิบห้าวัน
อืม อืม
จับให้ได้นะไม่ได้ควรจะพ้นจากตำแหน่งเราไปได้แล้ว
อืม อืมครับผู้ใต้บังคับบัญชาถูกฆาตกรรมแบบนี้เนี่ยก็ก็คงจะเป็นความรับผิดชอบเบื้องต้นของผบตรด้วยไหมฮะ
นะครับ แน่นอนครับ
อืม
นะครับแน่นอน เป็นสายเลยนะครับ
อืม อืม
นะผู้บัญชาการนครบาลเหมือนกันใกล้ชิดแล้วนะแค่นี้ทำไม่ได้ก็ไปซะนะครับ
อืม อืม ครับครับมันจะส่งผลต่อต่อข้าราชการอย่างไรฮะถ้าหากว่าข้าราชการคนหนึ่งเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะไม่ชอบธรรมแล้วก็ทำให้อาชีพของตัวเองหมดไป ไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้แต่สุดท้ายต้องถูกฆาตกรรมหรือถูกฆ่าเนี่ยมันจะส่งผลกระเทือนต่อ ราชการโดยรวมอย่างไรไหมครับ
คืออย่างนี้นะไม่ใช่ว่า อย่างพันตำรวจโทจันเนี่ยเป็นผู้ไปยื่นหนังสือเรียกร้องเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายความว่าอาชีพเขาหมดไปนะก็ยังเป็นตำรวจอยู่เหมือนเดิมนะ
อ๋อใช่ครับ ฮะ
แต่ก็มองเห็นว่าไอ้คำสั่งเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ควรจะต้องมีการ ปรับปรุงนะฮะโดยเฉพาะกลับมาเหมือนเดิมและต้องพัฒนาขึ้นนี่มันย้อนยุคเข้าไปนะฮะเหมือนสมัยดั้งเดิม
อืม อืม
ผมไปจบใหม่ๆอ่ะซึ่งเท่าไหร่สี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
มันไม่ถูกต้องนะครับมันเดินไกลพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วอยู่ดีใครไม่รู้นะ คนหนึ่งไปยึดอำนาจมาแล้วก็มาเซ็นคำสั่งแล้วล้มเข้าไปหมดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สู้แบบว่าเอ้ยเขาเสียผลประโยชน์ก็ไม่ได้เสียอะไรนะแต่เขาสู้เพื่อระบบเพื่อความถูกต้องนะครับขององค์กร
อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะควรจะต้องยกย่องเขาด้วยนะฮะ
อืมอืม
อันนี้เขาก็ต่อสู้เรื่องความระบบขององค์กรระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ไปฆ่าตัวตายปรากฏผูกผูกคอตายเนี่ยนะ
อืมครับ
นะนอกตำรวจเนี่ยผู้จัดการตำรวจแห่งชาตินอกจากจะต้องเอาคนร้ายมาลงโทษให้ได้ต้องสร้างอนุสาวรีย์เขาด้วย
อืมครับครับ
นะครับ ผมเชื่อเป็นการฆาตกรรมนะครับ
อืม
แล้วก็บอกผู้ที่รับผิดชอบก็คือนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือคุณประวิตรและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรับผิดชอบครับ
อืม อืม ครับ อืมครับ
นะในการที่จะต้องสืบสวน รวบรวมพยานหลักฐานเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้เพื่อความกระจ่างชัดนะของรูปคดีนี้นะครับ
อืมครับ
นะพอส่วนตัวรับผิดชอบจะรับผิดชอบยังไงก็ฝากให้ ทั้งสี่ท่านไปคิดกันเองนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเพื่อการตำรวจและก็ช่วยกันคิดด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไว้เนี่ยนะ
อืมครับ อืม ครับ
ชมรมพนักงานสอบสวนหรือสมาพันธ์พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ เมื่อไปยื่นคนเดียวมีปัญหาก็ต้องรวมตัวกัน
ครับ
นะครับ ไม่ได้ถือเป็นเรื่องผิดวินัยหรอกนะฮะเพราะพวกคุณสู้เพื่อองค์กรนะครับ
อืม อืม
สู้เพื่อองค์กรและเกิดปัญหานี้ขึ้นมาคุณจะหยุดอยู่ไม่ได้
ครับ
คุณต้องเดินหน้าต่อไปนะครับ
อืม
นะจะไปแค่ไหนก็นะถ้าผม
อืม
อยู่ตรงนั้นเนี่ยผมจะไปจริงๆนะครับ
อืมครับ
แต่ที่ผมพ้นผมมันพ้นมาแล้วนะ
อืมครับครับ
นะครับ นะ
ก็ก็ขอต้องติดตามกันอีกทีนะครับขอบพระคุณท่านมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับครับครับสวัสดีครับคุณเจ้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับครับ หันมาให้ความสำคัญกับข้อเรียกร้อง ก็เลยต้องเอาชีวิตเข้าแลก ถ้าคิดในทฤษฎีนี้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปไม่ได้ไม่ได้
เพราะเพราะอะไรครับ
นะ ไม่มีไม่ไม่มีเหตุไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสียสละถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม
นะก็ มีครอบครัวมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
มีลูกมีเต้าอยู่นะต้องมาทำอะไรยังไม่มีเหตุผลเรื่องนี้หรอกนะครับ
อืม ครับ
แต่คุณชูวิทย์ไปติดคุกยังไม่เห็นยังหัวล่อล่าไม่ฆ่าตัวตายเลย
อืม ครับ
นะนี่ไปยื่นสือมาฆ่าตัวตายอยู่ที่ไหนนะครับ
ถ้าอย่างนั้นฮะ กลุ่มไหนหรือใครเป็นคนฆ่า
ไม่มีหรอก
ถ้าอย่างนั้นท่านวิเคราะห์ว่ามันมันคืออะไร เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของตำรวจนะซึ่งไม่มีกลุ่มไหนที่จะต้องเข้ามา มีผลประโยชน์ ต้องมาแย่งชิงผลประโยชน์หรือปัญหานี้มันก็เป็นเรื่องของตำรวจล้วนๆใช่ไหมฮะ ใครเสียประโยชน์จากข้อเรียกร้องนี้ครับ
ก็บ้านเมืองมันอยู่ยุคไหนนะก่อนหน้านี้มันมีการฆ่าตัวตายมีการผูกคอตายมีการอ่าไก มีกระแสเลือดเป็นพิษบ้างไหม นะครับ
อืม อืม
ยุคก่อนๆมันไม่มีนี่นะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าไม่ต้องผมจะพูดแล้วเพราะผมไม่ได้เห็นเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะแต่ผมคิดว่าตำรวจทุกคนคนไทยทุกคนคิดเป็นนะครับ
อืม อืม
ว่าสาเหตุนี้ใคร เกิดจากการกระทำของใครนะครับ
อืม
ผมต้องเคยผมพูดชัดเจนถึงขนาดนั้นหรอกเพราะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
อืม ครับครับ
แต่ถ้าผมไม่อยู่ในเหตุการณ์ผมจะพูดได้ชัดเลยนะครับ
อืมอืม
นะแต่นี้ผมก็พูดก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าอะไรคืออะไร
ครับ ครับ ท่านคิดว่า
นะคุณจอมก็รู้ผมรู้
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
ฮะ ท่านคิดว่าถ้าหากว่า ตำรวจซึ่งเป็นเลขาของเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่มในเรื่องของการเรียกร้องเรื่องนี้ต้องเสียชีวิตไปเนี่ย จะทำให้รัฐบาลหรือนายกหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดูอย่างจริงจังไหมครับ
เป็นผมเป็นนายกเองเนี่ยผมจะต้องดูแลและผมต้องรับผิดชอบแล้วผมจะต้องอ่า เอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้
อืม
เพราะอะไรเพราะนอกจากจะลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยถือว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจโดยตรงนะตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติบัญชาให้มาตำรวจแห่งชาติเขาเขาทำเขารับผิดชอบนั่นแหละถ้าถ้าทำไม่ได้ก็
อืม ครับ อืม
ลาออกไปซะนะครับไม่งั้นก็ไปผูกคอตายซะนะครับ
อืมครับ <laughs> ครับ ท่าน
นะ
ทำไมท่านถึงเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการผูกคอตาย แต่น่าจะมีการซ้อมก่อนและมีการฆาตกรรมครับ
ไม่มีหรอกตอนนี้ผมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในรายละเอียดของการตายนี่ใช่ไหมแต่ดูหลักฐานที่แชร์มา
อืม
กันนะฮะทางไลน์ต่างๆนี่นะฮะผมก็เชื่อมั่นนะครับแล้วจากประสบการณ์เนี่ยมันก็ชัดเจนว่ามันไม่มีทางหรอกที่พันตำรวจโทจันทร์
อืม
นะก็จะไปฆ่าตัวตายด้วยเหตุผลส่วนตัวเขาไม่มีนะครับ
อืม
แล้วก็มีการนะ อ่าวิ คาดอ่า จับเขาผูกคอตายนะซ้อมก่อนแล้วก็จับผูกคอตาย
ครับ
ครับ
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าหากจะบอกว่าพันตำรวจโทจันทร์มีความเครียดจากการที่ได้ไปยื่นหนังสือในเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรี
มันไม่เครียดเราไม่เครียดหรอกนะถ้าเครียดมียื่นยื่นทำไมนะครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเขาต้องรู้ว่าเขาแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเขาต้องเชื่อมั่นว่านายกรัฐมนตรีจะต้องรับฟังความคิดเห็นนะของข้าราชการตำรวจซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาก็ไม่เชื่อว่าจะจะมีนายกที่ไม่รับฟังความคิดเห็นของเขาหรอกเพราะฉะนั้นเขาถึง
ครับ อืม อืม ครับ อืม
กล้าไปแสดงความคิดเห็นใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าผมเป็นตำรวจอยู่ตอนนี้ผมก็จะไปแสดงความคิดเห็น จะว่ายังไงล่ะ
ซึ่ง ก็ไม่น่าจะนำไปสู่การทำให้เขาเครียดและตัดตัดสินใจฆ่าตัวตายถูกไหมฮะถ้าถ้าดูจากประเด็นเรื่องของการ
ไม่ไม่มีหรอก
ไปยื่นหนังสือเนี่ย
ถ้าคุณคุณดูดิ
อืม
ในยุคอื่นๆที่ไม่ยุคปฏิวัติเนี่ยนะ
ครับ
นายอย่าว่าแต่ไปยื่นหนังสือเลยผมเนี่ยเป็นตำรวจเนี่ยผมเป็นคนที่ฟ้องผู้บังคับบัญชามากที่สุดเลยผมไม่เห็นต้องฆ่าตัวตายเลยนะ
อืม
มีอดีตอธิบดีตำรวจคนไหนที่ไม่โดนผมฟ้องมั่งนะ
อืม <laughs> ครับ
นะครับเพราะผมเป็นนักสู้คนหนึ่งนะ
ฮะ
ถ้าผู้บัญชาทำไม่ถูกต้องผมก็ต้องต่อสู้ใช่ไหม
ถ้า ครับ ถ้ามองว่าการไปยื่นหนังสือ ของ พันตำรวจโทจันทร์เนี่ยไปยื่นหนังสือแล้วและเพื่อที่จะให้มีการ ท่านมองอย่างไรครับกับการเสียชีวิตอย่างพิรุธของ พันตำรวจโทจันทร์ชัยสิทธิ์มองว่ามันมีความน่าพิรุธไหมหรือว่ามันเป็นการตัดสินใจหรือว่าเป็นการตัดสินใจฆ่าตัวตายของเขาเองหรือหรืออย่างไรครับ
คือข้อเรียกร้องของพันตำรวจโทจันทร์เนี่ยนะ มันเป็นข้อเรียกร้องนะที่เป็นข้อเรียกร้องด้วยความสุจริตนะครับยุติธรรมเพื่อต้องการให้
อืม ครับ
ระบบมันถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วไม่ใช่ข้อเรียกร้องส่วนตัวนะครับ
ครับ
ข้อเรียกร้องในฐานะที่เขาเป็นเลขาธิการสมาพันธ์นะพนักงานสอบสวนใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ก็ต้องทำหน้าที่ถูกไหมฮะ
อืม
นะก็ไม่ได้มามีผลประโยชน์ประโยชน์อะไรแต่อะไรส่วนตัวในเรื่องนี้เนี่ย ใช่ไหมทำไมพันตำรวจโทนุ่นพันตำรวจเอกไม่ไม่เป็นคนยื่นหนังสือล่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้เมื่อเขาอยู่ในตำแหน่งนี้ก็ถึงมายื่นหนังสือ
ครับ
เมื่อยื่นหนังสือ แล้วทำไม
อืม
เอ๊ะสาเหตุส่วนตัวก็ไม่มี
อืม
หนี้สินก็ไม่มีมาก่อนนะไอ้เรื่องบ่นที่จะมา
อืม
เพื่อถูกผู้บัญชาบีบบังคับจะฆ่าตัวตายมันไม่เคยมีนะครับอยู่ดีๆก็มาผูกคอตายแล้วถ้าดูไปงั้นผมก็ดูลายเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
อืมครับ อืม
มันไม่ใช่อยู่ดีมาผูกคอตายนี่บาดแผลเต็มตัวหมดนะ
อืมครับ
ฟันเฟินอยู่อะไรก็แสดงว่าถูก ถูกซ้อมก่อน
อืม
นะครับก่อนที่จะตายเนี่ยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้นะ
ครับ
ผมเชื่อเลยว่าไม่ได้ฆ่าตัวตายนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้จะเป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ นะที่ต้องสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานแล้วตัวผู้กระทำความผิด มาลงโทษให้ได้นะครับ
ครับ
นะตามที่เห็นข่าวว่า คุณวัชระเพชรทองสสประชาธิปัตย์ นะไปยื่นเรียกร้องให้ ดี เอส ไอ เข้ามาทำการสอบสวนในเรื่องนี้ให้หมอความคิดเข้ามานะมันไม่ต้องหรอกนะครับมันเป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจมอบหมายจากนายกนะมาดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ครับ
คุณจะเอาหน้าไว้ไหนลูกน้องคุณถูก
อืม
เขาฆ่าตายอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
คุณเอาหน้าไว้ไหน
อือฮึ
นะ นะครับเป็นผมนะฆ่าตัวตายนะบอกตรง
อืม อือฮึ
นะครับก็จับใครไม่ได้
<laughs> ครับ
นะฮะผมบอกเนี่ยพนักงานสอบสวนทุกคนให้เวลาคุณประวิตรคุณประยุทธ์เลย นะสิบห้าวัน
อืม อือฮึ
จับให้ได้นะไม่ได้ควรจะพ้นจากตำแหน่งลาออกไปได้แล้ว
อือฮึ อืม ครับผู้ใต้บังคับบัญชาถูกฆาตกรรมแบบนี้เนี่ย
นะครับ
ก็ ก็คงจะเป็นความรับผิดชอบเบื้องต้นของผบตรด้วยไหมฮะ
แน่นอนครับ
อือฮึ
นะครับแน่นอน เป็นสายเลยนะครับ
อืม อืม
นะผู้บัญชาการนครบาลเหมือนกันใกล้ชิดแล้วนะแค่นี้ทำไม่ได้ก็ไปซะนะครับ
อือฮึ อืม ครับ ครับ มันจะส่งผลต่อ ต่อข้าราชการอย่างไรฮะ ถ้าหากว่าข้าราชการคนหนึ่งเกิดความรู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ชอบธรรม แล้วก็ทำให้อาชีพของตัวเองหมดไป ไปยื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ แต่สุดท้ายต้องถูกฆาตกรรมหรือถูกฆ่าเนี่ย มันจะส่งผลกระเทือนต่อ ราชการโดยรวมอย่างไรไหมครับ
คืออย่างนี้นะไม่ใช่ว่า อย่างพันตำรวจโทจันเนี่ยเป็นผู้ไปยื่นหนังสือเรียกร้องเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายความว่าอาชีพเขาหมดไปนะก็ยังเป็นตำรวจอยู่เหมือนเดิมนะ
อ่าใช่ครับ ฮะ
แต่ก็มองเห็นว่าไอ้คำสั่งเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ควรจะต้องมีการ ปรับปรุงนะฮะโดยเฉพาะกลับมาเหมือนเดิมแล้วต้องพัฒนาขึ้นนี่มันย้อนยุคเข้าไปนะฮะเหมือนสมัยดั้งเดิม
อืม อืม
ผมไปจบใหม่ๆอ่ะซึ่งเท่าไหร่สี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
มันไม่ถูกต้องนะครับมันเดินไกลพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วอยู่ดีใครไม่รู้นะ คนหนึ่งไปยึดอำนาจมาแล้วก็มาเซ็นคำสั่งแล้วล้มเข้าไปหมดอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องหรอกนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สู้แบบว่าเอ้ยเขาเสียผลประโยชน์ก็ไม่ได้เสียอะไรนะแต่เขาสู้เพื่อระบบเพื่อความถูกต้องนะครับขององค์กร
อืม ครับ ครับ อืม
ใช่ไหมฮะควรจะต้องยกย่องเขาด้วยนะฮะ
อืม อืม
อันนี้เขาก็ต่อสู้เรื่องความระบบขององค์กรระบบของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
อืม
ก็ไม่ได้ไปฆ่าตัว
อืม
มาตราสิบเอ็ดนะครับ
อืม
นายกเป็นผู้บัญชาการตำรวจเป็นตำรวจตายนายกไม่สนใจเหรอ
อืม
นะครับ นะ
ครับ
นอกจากต้องสนใจต้องรับผิดชอบด้วยนะ
อืม ครับ ทีนี้ เหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นเนี่ย พนักงานสอบสวน เจ็ดร้อย กว่าคนจะ ควรจะแสดงออกอย่างไร หรือควรจะแสดงท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไรครับ เพราะว่าเกี่ยวพันกับเรื่องของการที่พันตำรวจโทจันทร์ไปยื่นหนังสือแน่ๆเนี่ย
คือข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับ มันมีวินัยเหมือนกับทหารก็มีวินัย
อืม อืม
นะตอนนี้นะปกครองโดยคสช.
ถึงมีทหาร บางหน่วยบางกลุ่มบางเหล่าไม่ชอบนะครับ ก็ยังอยู่ต้องอยู่ในระเบียบวินัยใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นตำรวจก็เป็นข้าราชการ นะเหมือนกันนะแล้วก็จริงๆแล้วก็คือเครื่องเรียนมาจากโรงเรียนเตรียมทหาร นะสถาบันเดียวกันก่อนที่แยกเหล่ามาเป็นตำรวจก็ถือว่าเป็นข้าราชการที่มีวินัยมากกว่าข้าราชการอื่นเพราะฉะนั้น
ครับ
จะเห็นว่าตำรวจเนี่ยบางทีก็ไปเก่งนู่นเก่งนี่เก่งแค่บ้านร้านช่องอะไรต่างๆแต่พอกับ ผู้บัญชาเนี่ยก็จะนิ่งเงียบก็อยู่ในระเบียบวินัยกัน
ครับ
แต่ในเรื่องนี้ผมถือว่าตำรวจนี่ถูกข่มเหงมากนะ
อืม
นะครับ นะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะยอมแล้วนะควรจะต้องออกมาเรียกร้องความยุติธรรมนะครับ
อือฮึ อืม
เรื่องวินัยเนี่ยเก็บไว้ก่อนได้นะครับ
ครับ
เพราะการเรียกร้องหาความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องผิดวินัยนะครับ
อือฮึ
นะ
อืม
เราเรียกออกมาเรียกร้องกับผู้บัญชาให้หาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้พนักงานสอบสวนเรื่องรวมตัวกันนะครับ
อืม ครับ
ถ้าผู้บัญชาหาตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้ผู้บัญชาต้องรับผิดชอบนะ
อืม ครับ
เหมือนกับเฮ้ยเวลาตำรวจสอบสวนจับผู้ร้ายไม่ได้ผู้บัญชาก็ยัง นะหาว่าตำรวจหย่อนสมรรถภาพหย่อนความสามารถไม่มีความสามารถย้ายมั่งอะไรต่างๆมั่งถูกไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตำรวจตายก็ไปยื่นหนังสือเนี่ย
อืม
ฉบับนี้นะฮะ นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้บัญชาผู้จัดการตำรวจในฐานะผู้บัญชา
อือฮึ
นะแล้วคุณหรือคุณประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่ได้รับ